ออัาาาััลล่าาตรรรในนุบคท6สแท้จริงอัลลอฮ์ทรงไม่กลัวที่จะเปรียบเทียบแม้แต่สิ่งเล็กน้อยเช่นแมงหรือสิ่งที่อยู่เหนือมันข้อน,นี้บอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์กำลังมองหาหลักฐานของความเป็นอยู่ของพระเจ้ามันหมายถึงแมลงตัวเล็กน้อยตัวหนึ่งจะเพียงพอสำหรับคุณเป็นหลักฐาน คนของอิสลามได้ให้คำอธิบายที่น่าประหลาดใจของบทนั้นลองดูด้วยกันก่อนไข่ของยุ่งจะวางไว้ในน้ำเสมอขณะที่แม่วางไข่ของเธอเธอจะติดมันไว้ด้วยกันเป็นเรียงเพื่อสร้างโครงสร้างล่องเรือเพื่อป้องกันไม่ให้มันจมจากนั้นไข่จะเปลี่ยนไปเป็นลาวาที่ว่ายน้ำไปรอบบนพื้นผิวของน้ำขณะที่หายใจผ่านท่อมันเหมือนกับสโนเคิลที่เราใช้ลาวาจะกลายเป็นพับแป้ และจากนั้นจะออกมาจากภัพแป้เป็นยุงที่เติบโตเต็มที่และมีความสามารถในการบินได้ทันทีปัจจุบันแมลงตัวเล็กนี้เป็นสัตว์ที่ร้ายแรงที่สุดในโลกซึ่งทําให้เกิดการตายเซเว่นไฟท์านรายต่อปีคุณเคยสงสัยไหมว่าทําไมพวกมันถึงมีปฏิกิริยาที่รวดเร็วมากนั่นก็เพราะว่ายุงม,มีดวงตาประกอบแต่ละตาประกอบประกอบด้วยหลายร้อยตาเล็กที่เรียกว่าเลนสที่โค้งรอบ แต่ละเลนส์ถ่ายภาพในมุมที่แตกต่างกันซึ่งสมองของมันจะประมวลผลด้วยเหตุผลนี้ยุงสามารถมองเห็นเกือบทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบมันโดยไม่ต้องหันหัวนักฟิสิกส์ได้รับความลงไหลาจากสิ่งนี้และกำลังพยายามที่จะเรียนแบบระบบนี้เพื่อพัฒนายนต์ที่ขับเองเครื่องบินไร้คนขับและกล้องรักษาความปลอดภยัย ยูงใช้เซนเซอร์คาร์บอนไดออกไซด์เพื่อตรวจจับลมหายใจของคุณจากระยะทางไฟติเมตรเมื่อมันเข้าไปในห้องของคุณมันจะตรวจจับความร้อนจากร่างกายของคุณเพื่อลงจอดตรงที่ที่มันจะเริ่มดูดเลือดของคุณนี่คือวิธีที่พวกเขาเห็นคุณในความมืดเมื่อคุณกำลังนอนหลับน่าประหลาดใจที่ยุงใช้เข็ม6เข็มเพื่อดูดเลือดในแบบที่ซับซ้อนมาก อันดับแรกมันกำจัดชั้นป้องกันเพื่อเปิดเผยเข็มจากนั้นมันใช้ฟันคมที่อยู่ด้านนอกสองเข็มเป็นเครื่องตัดเพื่อเจาะผ่านผิวหนังของคุณเข็มภายในสองเข็มจะยึดการตัดไว้ในขณะที่สองเข็มในกลางจะค้นหาหลอดเลือดของคุณเมื่อมันไปถึงหลอดเลือดของคุณเข็มหนึ่งจะฉีดสารเคมีเข้าไปในหลอดเลือดเพื่อลดความเจ็บปวดและช่วยให้เลือดของคุณไหลไปเรื่อยเข็มอีกเข็มหนึ่งทำหน้าที่เหมือนยาและเริ่มดูดเลือดของคุณ ขณะที่มันดูดร่างกายของมันแยกน้ำออกเหมือนการทำงานในห้องทดลองเพื่อเก็บเลือดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ทั้งหมดนี้ฟังดูเหมือนการผ่าตัด ไม่น่าเชื่อแต่มันเป็นเรื่องจริงแล้วคุณคิดยังไงนี่คือภาพของเท้าของยุงเท้าเหล่านี้ประกอบด้วยลักษณะที่ซับซ้อนซึ่งป้องกันยุงจากการตายโดยการจมน้ำและอนุญาตให้มันลงบนพื้นผิวหลายชนิดเช่นน้ำมีปีกที่น่าทึ่งที่กระแทบวันซ้ำครั้งต่อวินาทีเพื่อปล่อยยุงขึ้นไปในอากาศและบิน เห็นได้ชัดว่าสิ่งมีชีวิตเล็กนี้พร้อมด้วยระบบที่มีประสิทธิภาพมากมายที่เราไม่สามารถมีได้อย่างง่ายได้น่าประหลาดใจมากสุภนาลาแต่เดี๋ยวนี้ยังมีอีกอย่างโปรดฟังพระคัมภีร์อัลกุรอานยังบอกเราเกี่ยวกับสิ่งอื่นอีกด้วยเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในนั้นมาดูกันว่าอะไรอยู่เบื้องบนมันตามวิทยศาศาสตร์ วิธีที่ยุงรบกวนเราโดยการนั่งบนผิวหนังของเราเช่นเดียวกับยุงก็ถูกรบกวนด้วยสิ่งมีชีวิตเล็กที่พยายามที่จะติดมันด้วยผิวหนังของมันยกตัวอย่างเช่นภาพนี้สินอกจากนี้ตามการวิจัยของ MDPI ยังมีหนอนน้ำที่เหยื่อของยุงและเป็นที่รู้จักกันในน้ำของปรสิตยุง ไม่มีทางตรงไปตรงมาที่พวกเขาสามารถสังเกตได้ด้วยตาเท่านั้นอย่างไรก็ตามคำกล่าวนี้เน้นความสนใจของเราเกี่ยวกับมันคิดถึงสิ่งที่อยู่เหนือมันในที่สุดในจุดนี้คำถามอาจถูกยกขึ้นว่ามุฮัมมัด<ม><ม>รู้เรื่องทั้งหมดนี้ได้อย่างไรหรือเขามีศูนย์วิจัยลับอยู่ตรงกลางทะเลทรายในสกัษที่เซรครองาแบ่งปันความรู้ที่นาเท่งนี้การสำเนาหรือใช้วิดีโอนี้ถูกอนุญาต